เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านเลยนะครับและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Back to the Future ภาคที่ 3 ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ หลังจากที่ด็อกเตอร์ในยุคนี้ส่งมาร์ตี้กลับไปที่ปัจจุบันได้สำเร็จ มาร์ตี้จากอนาคตที่ยังติดอยู่ในยุคนี้อีกคนหนึ่ง เขาก็มาขอให้ด็อกเตอร์ช่วย แล้วพอกลับมาที่บ้านของด็อกเตอร์มาร์ตี้ก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง มันมีเรื่องเกิดขึ้นปี 1985 เขาก็เลยต้องย้อนกลับมาในยุคนี้อีกรอบหนึ่ง จากนั้นด็อกเตอร์ในยุคของเขาก็ดันกลับย้อนเวลาไป100 ปีก่อน ด็อกเตอร์ในยุคนี้ก็ไม่เชื่อ ไม่เห็นจะสมเหตุสมผลเลย ถ้าเกิดว่าเขาย้อนเวลาไปเมื่อ100 ปีก่อนจริง งั้นมาร์ตี้จะรู้ได้ไง ก็ด็อกเตอร์เขียนจดหมายมาบอกนี่ไง แล้วพอด็อกเตอร์ในยุคนี้ลองอ่านจดหมายดู ในจดหมายมันก็เขียนไว้ว่า ตอนที่เกิดเหตุฟ้าผ่าลงมาที่ยานทำให้ระบบไฟฟ้าของยานเสียหาย วงจรเวลาก็เลยพาเขาย้อนกลับไปในปี 1885 ซึ่งเขาก็อยู่ที่นี่มาได้ 8 เดือนละ และเนื่องจากยานมันเสียหาย เขาก็เลยกลับไปที่ปัจจุบันไม่ได้ เนื่องจากในยุคนั้นชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ยังไม่ถูกผลิตขึ้น ด็อกเตอร์เขาก็เลยยังซ่อมยานไม่ได้ แล้วอาชีพที่ด็อกเตอร์ทำอยู่ตอนนี้ก็คือช่างตีเหล็ก และเขาก็ได้ซ่อน time machine เอาไว้ในเหมืองร้างเก่า แล้วด็อกเตอร์ก็หวังว่าจะไม่มีใครมาหาเจอจนกระทั่งปี 1955 และเขาก็หวังว่าด็อกเตอร์บราวน์ในยุคปี 1955 จะช่วยซ่อมยานได้ หลังจากนั้นด็อกเตอร์ก็หวังไว้ว่า time machine ลำนี้จะช่วยส่งมาร์ตี้กลับไปที่ปี 1985 และหลังจากที่มาร์ตี้กลับไปที่ปัจจุบันได้ด็อกเตอร์ก็หวังว่ามาร์ตี้จะทำลายยานทิ้ง เพื่อไม่ให้มิติเวลามันปั่นป่วน จากนั้นด็อกเตอร์ก็มาดูในแผนที่ว่า time machine มันถูกซ่อนเอาไว้ที่ไหน แล้วจากนั้นทั้งสองคนก็มาระเบิดทางเข้าเหมืองเก่า แล้วพอเดินเข้ามาเรื่อยๆ ทั้งคู่ก็เห็นว่ามีชื่อของด็อกเตอร์บราวน์สลักเอาไว้ นั้นก็แสดงว่า time machine น่าจะซ่อนอยู่ข้างหลังกำแพงเนี่ยแหละ ทั้งสองคนก็เลยช่วยกันงัดออกมา จากนั้นทั้งคู่ก็เจอ time machine ที่ถูกซ่อนเอาไว้ ด็อกเตอร์เขาก็เขียนอธิบายไว้หมดว่าแผงวงจรมันเสียตรงไหนบ้าง และช่วงที่จะพา time machine กลับ มาร์ตี้ก็เห็นว่าตรงนี้มีป้ายหลุมศพของด็อกเตอร์อยู่ด้วย วันที่ด็อกเตอร์ตายก็คือวันที่ 7 กันยายนปี 1885 ซึ่งมันก็แค่หนึ่งอาทิตย์เองหลังจากที่ด็อกเตอร์เขียนจดหมาย และคนที่ทำป้ายหลุมศพให้คนนี้ก็มีชื่อว่าคาร่า แล้วคาร่าก็ดันเป็นแฟนของด็อกเตอร์ ในป้ายหลุมศพก็เขียนไว้อีกว่าคนที่ยิงด็อกเตอร์ก็คือวิลฟอร์ด แล้วสาเหตุที่โดนยิงก็เพราะว่าเงิน 80 เหรียญ ด็อกเตอร์ก็ถามว่านี่กูต้องมาตายด้วยเงิน 80 เหรียญเนี่ยนะ ทั้งสองคนก็เลยหาประวัติของวิลฟอร์ดเทนแนนว่าคนที่ฆ่าด็อกเตอร์เนี่ยมันเป็นใคร วิลฟอร์ดก็คือสิงห์ปืนไวในยุคก่อน แล้วฉายาของวิลฟอร์ดก็คือหมาบ้า แถมวิลฟอร์ดยังฆ่ามาแล้วมากกว่า 10 คน แต่ว่าสถิติก็ถูกหยุดเอาไว้ก่อน เพราะว่าวิลฟอร์ดดันไปฆ่าบกของหนังสือพิมพ์ สถิติในการฆ่าคนของเขาก็เลยถูกหยุดจารึกเอาไว้ แล้วพอค้นมาเรื่อยๆก็เจอรูปของด็อกเตอร์ที่ถ่ายคู่กับนาฬิกา ทีนี้ก็ชัดแล้วว่าด็อกเตอร์อยู่ในยุคนั้นจริงๆ เพราะงั้นรอบนี้มาร์ตี้ก็ไม่คิดจะกลับไปที่ปัจจุบัน เขาต้องย้อนกลับไปช่วยด็อกเตอร์ก่อน จากนั้นมาร์ตี้ก็มาเปลี่ยนชุดเพื่อให้เข้ากับยุคนั้น ทีนี้เขาก็เอาบอร์ดจากโลกอนาคตไปด้วย เผื่อว่าจะต้องใช้ ด็อกเตอร์บอกว่าตอนที่เขาเขียนจดหมายในยุคนั้นก็คือวันที่ 1 กันยาเพราะงั้นเขาจะส่งมาร์ตี้ไปวันที่ 2 กันยาแทนแล้วกันซึ่งด็อกเตอร์จะถูกยิงวันที่ 7 กันยาเพราะงั้นมาร์ตี้มีเวลา 5 วันที่จะตามหาด็อกเตอร์ตอนนั้นเขาก็น่าจะปลอมตัวเป็นช่างตีเหล็กอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งด็อกเตอร์ก็บอกมาร์ตี้ว่าให้ขับรถทะลุป้ายนี้ไปเลยความเร็วมันน่าจะถึง 88 ไมล์ต่อชั่วโมงพอดีเพราะว่าตอนนี้ระบบการบินของยานถูกตัดไปแล้วด้วยตอนนี้รถทำได้แค่ใช้น้ำมันเหมือนเดิมมาร์ตี้ก็ถามด็อกเตอร์ว่าแน่ใจนะว่าจะไม่เจอเผ่าอินเดียแดงที่อยู่แถวนั้นไม่ต้องกลัวเลยมาร์ตี้พวกอินเดียแดงยังมาไม่ถึงที่นี่หรอกแล้วพอทุกอย่างพร้อมมาร์ตี้ก็เตรียมขับรถย้อนเวลากลับไปที่อดีตพอย้อนกลับมาที่อดีตได้นั่นไงกูว่าแล้วในด็อกเตอร์บอกว่าไม่เจออินเดียแดงไงทีนี้มาร์ตี้ก็รีบขับรถหนีมาก่อนจากนั้นพอเขารถมาซ่อนในถ้ำพวกอินเดียแดงก็เลยพากันขี่ม้าเลยเข้าไปอันที่จริงพวกอินเดียแดงก็โดนพวกอเมริกาไล่มาอีกทีหนึ่งแล้วก่อนที่มาร์ตี้จะไปตามหาด็อกเตอร์เขาก็เห็นว่ามีธนูอยู่ดอกหนึ่งปักที่รถซึ่งมันก็ดันทำให้สายน้ำมันรั่วอีกแล้วที่ซวยกว่าก็คือถ้ำนี้ก็ดันเป็นถ้ำของหมีแล้วพอหมีวิ่งไล่เขามาร์ตี้ก็วิ่งหนีมาเรื่อยๆจนเขากลิ้งตกหน้าผามาหัวกระแทกกับราวกั้นแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาเจอกับมาร์ตี้เขาก็เรียกให้เมียของเขามาช่วยดูแลผู้ชายคนนี้หน่อยพอมาร์ตี้เริ่มฟื้นมาเขาก็นึกว่าผู้หญิงที่ดูแลเขาเป็นแม่ของเขาเองแต่เธอบอกว่าเธอชื่อแม็กกี้แม็กไฟโอ้โหแม่เปลี่ยนแค่ชื่อไม่ได้เปลี่ยนหน้าเลยแม็กกี้บอกว่าโชคยังดีที่ซีมัสมาช่วยเอาไว้จากนั้นซีมัสสามีของแม็กกี้ก็กลับมาพอดีเขาก็ชวนมาร์ตี้มากินข้าวด้วยมาร์ตี้บอกว่าที่เขามาแถวนี้ก็เพราะว่าเขาอยากตามหาเพื่อนคนหนึ่งซีมัสก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาอาสาไปส่งที่สถานีรถไฟเองงั้นคืนนี้มาร์ตี้ก็นอนที่โรงนาของเขาไปก่อนแล้วกันจากนั้นแม็กกี้ก็แอบมาคุยกับซีมัสว่าแน่ใจนะว่าอยากช่วยเด็กคนนี้บางทีเขาอาจจะเป็นโจรก็ได้ซีมัสก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยเขารู้สึกว่ามีบางอย่างเหมือนที่ทำให้ต้องช่วยเด็กคนนี้ดูอย่างวิลเลียมลูกของเราก็ได้ปกติวิลเลียมไม่เคยคุ้นกับคนแปลกหน้าเลยแต่ว่ากับผู้ชายคนนี้วิลเลียมกลับยอมให้อุ้มซึ่งอันที่จริงวิลเลียมในอนาคตเขาก็คือปู่ทวดของมาร์ตี้แล้วพอเช้าวันต่อมามาร์ตี้เขาก็เดินทางมาถึงฮิลวัลเล่ซึ่งฮิลวัลเล่ในยุคนี้ก็ยังเป็นเมืองคาวบอยอยู่เลยแล้วแถมหอนาฬิกาก็ยังถูกสร้างขึ้นมาในยุคนี้จากนั้นมาร์ตี้เขาก็เดินเข้ามาในบาร์ทุกคนในบาร์พอเห็นการแต่งตัวของมาร์ตี้พวกเขาก็คิดว่ามาร์ตี้เป็นตัวตลกมาร์ตี้ก็เดินไปถามบาร์เทนเดอร์เงียบๆเพราะว่าเขาเองก็ไม่อยากมีเรื่องเหมือนกันแล้วอยู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาถามว่าใช่แม็กไฟใช่ไหมพอมาร์ตี้หันหน้าไปไอ้พวกนี้ก็บอกว่าไม่ใช่ซีมัสแม็กไฟเว้ยแต่ว่าทำไมหน้ามันคล้ายกันจังและไอ้พวกที่มาถามก็คือพวกของวิลฟอร์ดเทนเดนไอ้วิลฟอร์ดเทนเดนก็คือบรรพบุรุษของบีฟวิลฟอร์ดเขาก็ถามบาร์เทนเดอร์ว่าเห็นไอ้ช่างเหล็กขี้โกงคนนั้นบ้างไหมบาร์เทนเดอร์บอกว่าไม่รู้หรอกครับคุณเทนเดนพอมาร์ตี้ได้ยินชื่อวิลฟอร์ดเทนเดนนี่คุณคือหมาบ้าเทนเดนใช่ไหมแล้วพอมาร์ตี้พูดแบบนี้ทุกคนในบาร์ก็พากันหลบกันหมดนั่นไงเป็นเรื่องละวิลฟอร์ดบอกว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาเรียกเขาว่าหมาบ้าทีนี้เขาก็เลยชักปืนยิงไปที่เท้าของมาร์ตี้แล้วแทนที่จะวิ่งหนีดันเต้นหลบซะงั้นเอาฮาแน่ๆฉากนี้แล้วพอมาร์ตี้เต้นไปเต้นมาเขาก็ดันไปเหยียบไม้จนกระโถนมันกระเด็นมาโดนวิลฟอร์ดนั่นไงเรื่องเมื่อกี้ยังไม่จบกูสร้างเรื่องอีกแล้วพอวิลฟอร์ดจะฆ่ามาร์ตี้กระสุนปืนมันก็ดันหมดพอดี นี่เอ็งยังจะอยู่ที่นี่อีกเหรอมาร์ตี้ก็รู้คิวแล้วว่ากูต้องวิ่งออกไปด้านนอกพอเขาวิ่งหนีมาได้สักพักหนึ่งพวกวิลฟอร์ดก็ขี่ม้าตามมาจับเขาจากนั้นเขาก็ลากมาร์ตี้ไปรอบเมืองพอมาร์ตี้โดนลากไปได้สักพักหนึ่งเขาก็จะแขวนคอมาร์ตี้ประจานโชคดีที่มีผู้ชายคนหนึ่งมาช่วยเอาไว้แล้วคนที่มาช่วยมาร์ตี้ก็คือด็อกเตอร์วิลฟอร์ดก็ถามว่าจำได้ไหมว่าติดเงินเขาอยู่80เหรียญเพราะว่าเกือกม้าที่แกใส่ให้มันหลุดทำให้เขาตกจากหลังม้าและเหล้าของเขามันก็หกไปด้วยเพราะงั้นช่างตีเหล็กอย่างแกต้องชดใช้วิลฟอร์ดก็เตือนไว้ว่าตั้งแต่วันนี้ไปจะเดินไปไหนก็ระวังตัวไว้ด้วยแล้วกันจากนั้นพวกของวิลฟอร์ดก็ถอยกลับไปก่อนพอด็อกเตอร์ได้เจอกับมาร์ตี้เขาก็ไม่นึกเลยว่ามาร์ตี้จะตามมาถึงที่นี่มาร์ตี้ก็เอาเรื่องที่ด็อกเตอร์จะโดนวิลฟอร์ดยิงมาบอกด็อกเตอร์ก็อึ้งไปสักพักหนึ่งนี่กูจะตายเพราะเงิน80เหรียญจริงเหรอแล้วอีกอย่างหนึ่งผู้หญิงที่ชื่อคาร่านี่เป็นใครเนี่ยมาร์ตี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าน่าจะเป็นแฟนของด็อกเตอร์ไม่มีทางเลยมาร์ตี้นักวิทยาศาสตร์ของเขาจะมีแฟนในปีพ.ศ.นี้เนี่ยนะจากนั้นผู้ว่าก็มาหาด็อกเตอร์จำที่เราประชุมคณะกรรมการของเมืองได้ไหมด็อกเตอร์อาสาไปรับคุณครูคนใหม่ครูคนใหม่คนนี้เธอก็มีชื่อว่าคาร่าแล้วอย่าลืมไปรับเธอที่สถานีรถไฟด้วยนั่นไงด็อกเตอร์ว่าที่แฟนจะมาถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยและส่วนด็อกเตอร์ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีว่าเขาจะตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ได้ไงแล้วอยู่ๆเครื่องจักรที่ด็อกเตอร์สร้างมันก็ส่งสัญญาณมาแล้วเครื่องที่ด็อกเตอร์สร้างเครื่องนี้มันก็คือเครื่องทำน้ำแข็งมาร์ตี้ก็ชมว่าสุดยอดเลยด็อกเตอร์ได้มาก้อนเดียวจากนั้นด็อกเตอร์ก็บอกว่าเรากลับไปที่ปัจจุบันกันดีกว่ามาร์ตี้ก็ลืมบอกด็อกเตอร์ไปเรื่องหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ time machine ถังน้ำมันมันรั่วเขาก็เลยขับรถไปไหนไม่ได้เลยเอาแล้วไงซวยละด็อกเตอร์บอกว่ายุคนี้ยังไม่มีน้ำมันให้เติมด้วยแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำมันรถก็ไม่มีทางวิ่งถึง88ไมล์ต่อชั่วโมงแล้วแถมในยุคนี้ก็ยังไม่มีอะไรทั้งนั้นที่วิ่งได้เร็วขนาดนั้นทั้งคู่ก็ไม่รู้จะทำยังไงละทั้งสองคนก็เลยเอาม้ามาลากรถดูความเร็วมันก็ได้แค่20ไมล์ต่อชั่วโมงเองทีนี้ด็อกเตอร์ก็ลองเอาเหล้ามาทำเป็นเชื้อเพลิงดูแน่นอนสุดท้ายเครื่องก็พังตายห่าแล้วมาร์ตี้ถ้าทำใหม่นี่ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยนี่ด็อกเตอร์พูดเลยนะด็อกเตอร์จะตายวันจันทร์อยู่แล้วนะเนี่ยด็อกเตอร์เองก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันจะหาอะไรมาลากให้มันวิ่งถึง88ไมล์ต่อชั่วโมงได้เนี่ยในยุคนี้แล้วพอคิดไปคิดมาด็อกเตอร์เขาก็ได้ยินเสียงรถไฟนี่ไงมาร์ตี้ทางออกของเราจากนั้นทั้งสองคนก็ไปถามคนขับรถไฟว่ารถไฟคันนี้วิ่งได้เร็วสุดเท่าไหร่คนขับก็บอกว่าวิ่งได้เร็วสุดก็55ไมล์ต่อชั่วโมงแต่ว่าก็เคยมีคนขับรถไฟคนหนึ่งวิ่งได้ถึง70ไมล์ต่อชั่วโมงเลยทั้งสองคนก็ถามว่าแล้วมันมีทางไปถึง88ไมล์ต่อชั่วโมงไหมคนขับบอกว่ามันก็พอมีทางอยู่อย่างแรกทางรถไฟต้องเป็นทางตรงแล้วก็เป็นทางลงเนินนิดหน่อยที่สำคัญต้องตัดโบกี้ออกทั้งหมดและทำให้เหลือแค่หัวรถไฟเท่านั้นจากนั้นก็เติมเชื้อเพลิงให้มันร้อนมากๆมันก็พอมีทางที่จะวิ่งไปถึง88ไมล์ต่อชั่วโมงได้แล้วพอมาดูในแผนที่รถไฟมันก็พอจะมีทางตรงให้รถไฟวิ่งได้อยู่แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือทางรถไฟตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าวิ่งมาถึง88ไมล์ต่อชั่วโมงแล้ว time machine มันเกิดย้อนเวลาไปได้มาร์ตี้ก็ถามว่าแล้วเขาจะไม่ตกหน้าผาตายเหรอด็อกเตอร์บอกว่าไม่ตายหรอกในปี 1985 รถไฟสายนี้ยังไงก็สร้างเสร็จแล้วหัวรถไฟในยุคนี้จะเป็นยังไงอ่ะก็ตกลงไปพังไงแล้วระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่มันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนให้ช่วยเพราะว่าตอนนี้เธอควบคุมรถม้าของตัวเองไม่ได้ด็อกเตอร์ก็เลยพยายามขี่ม้าไปช่วยพอขี่ตามมาได้สักพักนึงก็ไล่ตามจนมาถึงทางโค้งด็อกเตอร์ก็บอกว่าให้เธอโดดมาหาเขาเลยพอผู้หญิงคนนี้โดดมารถม้าของเธอก็ตกลงไปที่หน้าผาพอดีแล้วพอทั้งสองคนได้มองหน้ากันแน่นอนได้กันแน่ๆด็อกเตอร์ก็ถามเธอว่าชื่ออะไรผู้หญิงคนนี้เธอก็บอกว่าเธอชื่อคาร่าโอ้โหเป็นชื่อที่เพราะมากเลยครับอ้าวด็อกเตอร์เมื่อกี้ยังบอกว่าจะไม่มีเมียอยู่เลยจากนั้นด็อกเตอร์กับมาร์ตี้ก็มาส่งคาร่าที่บ้านพักด็อกเตอร์เขาขอโทษด้วยที่ไม่ได้ไปรับคาร่าแล้วส่วนเรื่องรถม้าที่เสียหายเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบเองเพราะว่ามันเป็นความผิดของเขาเองเพราะว่าเขาไม่ได้ไปรับคาร่าก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้คาร่าเธอก็หวังว่าจะได้เจอด็อกเตอร์อีกและส่วนด็อกเตอร์ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเลยยังไงก็ได้เจอทุกวันแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ในเมืองพอด็อกเตอร์หลุดพูดคำว่าวิทยาศาสตร์มาคาร่าเธอก็สงสัยว่าเป็นวิทยาศาสตร์แขนงไหนเป็นดาราศาสตร์หรือว่าเคมีด็อกเตอร์บอกว่าเขาเรียนมาทุกแขนงเลยและส่วนมาร์ตี้ก็บอกว่าให้ด็อกเตอร์รีบกลับเถอะเพราะว่าเรามีงานต้องทำต่อพอทั้งสองคนขี่ม้าออกมามาร์ตี้ก็บอกว่าเธอโชคดีนะเนี่ยที่คุณครูคาร่าเคตันไม่ได้ตกลงไปในห้วยเคตันด็อกเตอร์เขาก็นึกออกแล้วเพราะว่าห้วยเคตันตั้งชื่อตามครูที่ตกลงไปตายนี่หว่าแล้วเขาก็ดันไปช่วยครูเอาไว้อีกเพราะงั้นประวัติศาสตร์มันต้องเปลี่ยนไปแน่นอนแล้วพอกลับมาที่บ้านด็อกเตอร์ก็เล่าแผนการให้ฟังในวันอาทิตย์เราจะเอายานมาไว้ที่จุดนี้เป็นจุดที่ใกล้กับเหมืองแร่และส่วนจุดสับเปลี่ยนรางจะอยู่ห่างไปจาก3 ไมล์จากห้วยเคตันแล้วพอรถไฟออก8 โมงเช้าวันจันทร์เราก็จะมาดักปล้นรถไฟตรงนี้แล้วพอปลดโบกี้ทั้งหมดเสร็จเราก็จะโยกคันสับรางแล้วก็ดันให้รถไฟไปทางห้วยเคตันจากนั้นก็บังคับให้รถไฟดัน time machine ไปถึง88 ไมล์ต่อชั่วโมงแล้วจากที่ด็อกเตอร์คำนวณเอาไว้ความเร็วมันน่าจะถึง88 ไมล์ต่อชั่วโมงก่อนที่จะถึงจุดสิ้นสุดของสะพานมาร์ตี้ก็ถามว่าไอ้จุดเปลี่ยนใจนี่คืออะไรด็อกเตอร์ก็บอกว่าดูหน้างานอีกทีนึงแล้วกันถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วถ้ารถไฟดันเลยจุดนี้ไปแล้วก็พวกเราจะทำอะไรไม่ได้อีกเลยจากนั้นด็อกเตอร์ก็สาธิตให้ดูเขาก็เอารถไฟจำลองมาชนกับ time machine แล้วพอเร่งความเร็วจนสุดราง time machine ก็จะถูกส่งไปที่โลกอนาคตและส่วนหัวรถไฟก็จะแล่นตกรางจากนั้นคาร่าเธอก็มาที่บ้านของด็อกเตอร์คาร่าเธอก็หาข้ออ้างว่าอยากให้ด็อกเตอร์ช่วยซ่อมกล้องดูดาวให้หน่อยสงสัยว่ากล้องของเธอน่าจะเสียตอนที่ตกจากรถม้าด็อกเตอร์ก็รับปากเลยว่าเดี๋ยวเขาจะซ่อมให้คืนนี้เลยคาร่าบอกว่าเธอก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นเพราะว่าไหนๆคืนนี้ก็มีงานฉลองอยู่แล้วด้วยด็อกเตอร์น่าจะไปเที่ยวที่งานฉลองสักหน่อยมาร์ตี้ก็พยายามบอกว่าอย่าไปนะด็อกเตอร์เรามีงานต้องทำแล้วแทนที่ด็อกเตอร์จะอยู่ที่นี่เขาก็อยากไปงานปาร์ตี้กับคาร่าซะงั้นแล้วพอคาร่ากลับไปด็อกเตอร์นี่ลืมแล้วเหรอว่าเราต้องทำอะไรกันเนี่ยแล้วพอถึงช่วงตอนกลางคืนคืนนี้ก็เป็นคืนฉลองที่ฮิวาเล่สร้างนาฬิกาประจำเมืองได้สำเร็จทั้งสองคนก็มาถ่ายรูปคู่เป็นที่ระลึกกันสักหน่อยแล้วพอคาร่ามาที่งาน ด็อกเตอร์ก็มาชวนคาร่าเต้นรำด้วยและส่วนมาร์ตี้ก็มีคนมาถามเขาว่าสนใจอยากลองยิงปืนดูหน่อยไหมตอนแรกมาร์ตี้ก็ไม่อยากเล่นแต่พอผู้ชายคนนี้ถามว่าปอดแหกเหรอมาร์ตี้ก็ลองเล่นดูสักหน่อยก็ได้ด้วยความที่เขาไม่เคยจับปืนจริงมาก่อนปืนก็เลยลั่นไปโดนข้างบนเจ้าของซุ้มปืนก็ถามว่านี่คุณยิงไปไหนครับเนี่ยมาร์ตี้ก็ขอลองอีกรอบหนึ่งแล้วพอรอบนี้เขาก็ยิงโดนทุกตัวเดี๋ยวก่อนน้องถามหน่อยไปฝึกมาจากไหนเนี่ยอ๋อเขาเล่นเกมตู้มาเยอะและส่วนพวกวิลฟอร์ดตอนนี้พวกมันก็มาถึงที่งานด้วยซึ่งกฎของงานก็ต้องฝากปืนเอาไว้แล้วถ้าวิลฟอร์ดไม่ยอมฝากปืนก็ต้องโดนนายอำเภอยิงเขาก็เลยต้องยอมทำตามพอพวกของวิลฟอร์ดเข้ามาในงานเขาว่าหาตัวด็อกเตอร์เจอแล้วแล้ววิลฟอร์ดมาแอบซ่อนปืนอันเล็กเอาไว้ในหมวกแต่ว่าปืนกระบอกนี้ต้องยิงใกล้ๆแล้วแถมปืนกระบอกนี้ยังใส่กระสุนได้แค่นัดเดียวจากนั้นเขาเอาปืนมาจ่อที่หลังของด็อกเตอร์วิลฟอร์ดบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกเขาเตือนแล้วใช่ไหมว่าให้ระวังหลังเอาไว้ถ้าโดนปืนกระบอกนี้ยิงกว่าจะตายก็อีก2วันเลยเพราะว่าลูกกระสุนมันจะทำให้เลือดตกในจนตายแล้วพอวิลฟอร์ดมองหน้าคาร่าเขาก็ถูกใจคาร่ามากกว่าวิลฟอร์ดก็เลยลากคาร่ามาเต้นรำด้วยแต่พอคาร่าไม่ยอมด็อกเตอร์ก็อยากเข้ามาช่วยสุดท้ายวิลฟอร์ดก็กะจะยิงด็อกเตอร์ตรงนี้มาร์ตี้ก็เห็นแล้วว่ายังไงด็อกเตอร์ก็โดนยิงเขาก็เลยปาจานเหล็กไปชนกับมือของวิลฟอร์ดจนปืนมันลั่นไปโดนหมวกของด็อกเตอร์แทนวิลฟอร์ดเขาก็เลยท้ามาร์ตี้มาดวลปืนตัวต่อตัวแล้วพอมาร์ตี้ไม่เล่นด้วยวิลฟอร์ดเขาก็ถามว่าปอดแหกหรือไงมาร์ตี้ก็ได้ยินคำนี้ไม่ได้เลยตั้งแต่ภาค1ภาค2แล้วสุดท้ายมาร์ตี้ก็ยอมรับคำท้าเดี๋ยวพี่ปืนอยู่ที่นายอำเภอนะเนี่ยวิลฟอร์ดก็บอกว่าได้งั้นพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีคิวปล้นนะอ้าวแล้วกูว่างวันไหนมั่งวะก็วันจันทร์ไงพวกวิลฟอร์ดก็เลยท้างั้นเจอกันวันจันทร์ตอน7 โมงเช้าเพราะว่าเขาชอบยิงคนก่อนที่จะกินข้าวมาร์ตี้บอกว่างั้นเจอกันหลัง8 โมงดีกว่าเพราะว่าเขาชอบยิงคนหลังจากกินข้าวเสร็จด็อกเตอร์ก็ถามว่านี่มึงจะทำเท่เพื่ออะไรเนี่ยจำไม่ได้หรือไงว่าวันจันทร์เรามีคิวปล้นรถไฟจากนั้นนายอำเภอก็มาแยกทั้งสองคนก่อนที่วิลฟอร์ดจะกลับเขาก็เตือนมาร์ตี้เอาไว้ว่าอย่าลืมแล้วกันว่าเรามีนัดมายิงกันวันจันทร์แล้วพอวิลฟอร์ดกลับไปด็อกเตอร์ก็ถามมาร์ตี้ว่าจะทำอะไรเนี่ยมาร์ตี้บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าตอน8 โมงเช้าพวกเราก็กลับไปที่ปัจจุบันกันเรียบร้อยแล้วแล้วถ้ารถไฟมันมาสายละมาร์ตี้เออว่ะลืมคิดเลยแล้วคนในเมืองก็ชื่นชมมาร์ตี้มากเลยที่กล้าสู้กับวิลฟอร์ดจนขนาดเจ้าของซุ้มปืนยังยกปืนให้มาร์ตี้เพราะว่าถ้าเกิดมาร์ตี้ฆ่าวิลฟอร์ดได้ปืนของเขาก็จะมีชื่อเสียงเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่ามาร์ตี้โดนยิงตายเขาขอปืนของเขาคืนนะและส่วนซีมัสกับแม็กกี้ทั้งสองคนก็มาที่งานนี้เหมือนกันซีมัสก็ถามมาร์ตี้ว่าจะไปรับคำท้าทำไมทั้งที่เดินหนีไปก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรแท้ๆแต่ว่ากลับไปตามเกมของไอวิลฟอร์ดซะงั้นนิสัยของมาร์ตี้ก็เหมือนกับน้องชายของเขาเลยเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครดูถูกแต่ว่าสุดท้ายก็โดนคู่อริแทงตายในบาร์เพราะว่าน้องชายของเขาเป็นคนไม่เคยคิดถึงอนาคตเลยและส่วนทางด้านด็อกเตอร์ตอนนี้เขาก็มานั่งดูดาวกับคาร่าทั้งสองคนก็เป็นคนที่ชื่นชอบวิทยาศาสตร์เหมือนกันแล้วพอยิ่งได้คุยกันก็ยิ่งถูกใจกันมากขึ้นจากนั้นพอเช้าอีกวันหนึ่งมาร์ตี้กับด็อกเตอร์ทั้งสองคนก็มาในเมืองทั้งคู่ก็คุ้นกับป้ายหลุมศพนี้มากเลยเหมือนว่าป้ายหลุมศพอันนี้จะเป็นของด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ขอดูรูปป้ายหลุมศพเขาหน่อยซึ่งในรูปตอนนี้ชื่อของด็อกเตอร์มันก็หายไป มาร์ตี้เขาก็คิดว่างั้นก็แสดงว่าพวกเราน่าจะกลับไปที่ปัจจุบันได้สำเร็จด็อกเตอร์ก็บอกว่ายังไม่แน่หรอกชื่อของเขาหายไปก็จริงแต่ว่าหลุมศพมันยังอยู่เลยถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ยังดำเนินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่แน่อาจจะเป็นชื่อของมาร์ตี้ก็ได้ที่เขียนอยู่ตรงป้ายหลุมศพด็อกเตอร์บอกว่าที่จริงมาร์ตี้ไม่น่าจะมีเรื่องกับทุกคนที่ด่าว่าเขาปอดแหกเลยเพราะว่ามาร์ตี้เป็นแบบนี้แหละตัวของเธอเองในอนาคตก็เลยแย่ไปด้วยแล้วพอมาร์ตี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในอนาคตด็อกเตอร์บอกว่าเขาเองก็บอกไม่ได้เหมือนกันไม่งั้นช่วงกาลเวลามันจะเปลี่ยนไปและระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเตรียมการกันอยู่ด็อกเตอร์ก็ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะอยู่ที่นี่กับคาร่าด็อกเตอร์เคยบอกเขาเองไม่ใช่เหรอว่าด็อกเตอร์เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วด็อกเตอร์ก็เป็นคนสอนเขาเองถ้าเกิดว่าเราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องใช้สมองตัดสินใจด็อกเตอร์ก็รู้อยู่แล้วว่าการที่ด็อกเตอร์มาอยู่ที่นี่มันเป็นเรื่องที่ผิดแล้วพอคิดไปคิดมามันก็จริงอย่างที่มาร์ตี้พูดด็อกเตอร์ก็เลยตัดสินใจไปบอกลากับคาร่าและเขาก็บอกความจริงทุกอย่างให้เธอฟังว่าเขาเป็นคนที่มาจากอนาคตแล้วก็เดินทางมาด้วย time machine ซึ่งวันพรุ่งนี้เป็นวันที่เขาต้องกลับไปที่ปี 1985 ซึ่งแน่นอนว่าจะไม่ได้เจอกับคาร่าอีกคาร่าเธอก็ไม่เชื่อสิ่งที่ด็อกเตอร์พูดแล้วเธอก็คิดว่าด็อกเตอร์อยากบอกเลิกเธอก็เลยหาเหตุผลอะไรไม่รู้มาอ้างและด้วยความเสียใจด็อกเตอร์ก็เลยมาที่บาร์เหล้าเขาก็ขอสั่งเหล้าที่แรงที่สุดในบาร์นี้มากินแล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่มาร์ตี้ต้องกลับไปที่อนาคตแล้วก็เป็นวันเดียวกันกับที่พวกวิลฟอร์ดนัดดวลปืนกับมาร์ตี้พอมาร์ตี้ตื่นมาเขาก็ไม่เห็นว่าด็อกเตอร์อยู่ที่นี่แล้วแถมรูปป้ายหลุมศพมันก็ยังเขียนวันที่วันนี้เหมือนเดิมงั้นก็แสดงว่าวันนี้จะมีคนตายและส่วนด็อกเตอร์ที่อยู่ที่บาร์จนถึงเช้าคืนทั้งคืนเขาก็ไม่ได้กินเหล้าเลยเขาก็เอาแต่พูดถึงเรื่องอนาคตให้ทุกคนในบาร์ฟังและส่วนมาร์ตี้ก็รีบมาตามด็อกเตอร์ที่บาร์มาร์ตี้บอกว่าเรามีนัดกลับไปที่อนาคตวันนี้ไงเออใช่ลืมไปเลยแล้วก่อนที่ด็อกเตอร์จะกลับทุกคนในบาร์ก็ให้ด็อกเตอร์ดื่มฉลองให้กับอนาคตให้หน่อยแล้วพอด็อกเตอร์กินเหล้าแก้วนี้ไปแก้วเดียวเรียบร้อยหลับยาวเลยด็อกเตอร์กูแล้วตอนนี้มันก็ใกล้จะ8 โมงพวกของวิลฟอร์ดก็รีบขี่ม้ามาที่เมืองและส่วนคาร่าที่โดนด็อกเตอร์ทิ้งเธอก็กล่าวว่าจะนั่งรถไฟกลับไปที่บ้านเกิดและส่วนทางด้านมาร์ตี้ก็พยายามทำให้ด็อกเตอร์หายเมาเขาก็ให้ด็อกเตอร์กินกาแฟแต่ว่าก็ไม่ได้ผลเลยบาร์เทนเดอร์บอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาจัดให้เขามีเครื่องดื่มตัวหนึ่งที่ทำให้คนเมาส่างได้ทันทีเลยแต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณ10 นาทีพอบาร์เทนเดอร์ทำเครื่องดื่มเสร็จมาร์ตี้เขาก็กรอกเครื่องดื่มตัวนี้ให้ด็อกเตอร์กินจากนั้นด็อกเตอร์เขาก็รีบวิ่งไปที่อ่างน้ำแล้วก็สลบต่อไปเหมือนเดิมบาร์เทนเดอร์ก็บอกว่าไม่ต้องตกใจเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็ฟื้นมาเองแหละแล้วตอนนี้รถไฟก็มาถึงสถานีพอดีและส่วนทางด้านด็อกเตอร์เขาก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลยและส่วนทางด้านวิลฟอร์ดเองก็มาถึงเมืองเหมือนกันแล้วก็ตามคำนัดเขาก็มาท้ามาร์ตี้ดวลปืนแล้วพอมาร์ตี้หยิบรูปป้ายหลุมศพมาดูชื่อที่ป้ายหลุมศพก็เป็นชื่อของเขาเองตอนนี้มาร์ตี้ก็ยิ่งอยากไม่ไปสู้กับวิลฟอร์ดด้วยเลยคนในบาร์ก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามาร์ตี้ไม่ออกไปสู้กับวิลฟอร์ดทุกคนก็จะประณามว่านายเป็นคนขี้ขลาดแล้ววันนี้ซีมัสบรรพบุรุษของเขาก็มาที่บาร์นี่เหมือนกันมาร์ตี้ก็นึกถึงเรื่องที่ซีมัสเคยเล่าให้ฟังว่าน้องชายของซีมัสตายยังไง มาร์ตี้ก็เลยบอกทุกคนว่าไอ้วิลฟอร์ดมันก็เป็นแค่โจรเพราะงั้นเขาไม่สนว่ามันจะพูดยังไงและส่วนด็อกเตอร์ตอนนี้ก็เพิ่งฟื้นขึ้นมาพอดีมาร์ตี้ก็ถามบาร์เทนเดอร์ว่ามีประตูหลังให้ออกไหมพอบาร์เทนเดอร์บอกว่ามีทั้งด็อกเตอร์กับมาร์ตี้ทั้งสองคนก็เลยหนีกันทางประตูหลังแต่ว่าก็โดนลูกน้องของวิลฟอร์ดเจอแล้วพอมาร์ตี้กระโดดหลบมาอยู่ในบ้านเขาก็ดันเจอแผ่นเหล็กอยู่แผ่นหนึ่งและส่วนคาร่าที่เพิ่งออกมาจากสถานีเธอก็ได้ยินคนคุยกันเรื่องด็อกเตอร์ดูเหมือนว่าเขาจะเสียใจมากที่ทิ้งผู้หญิงมาแล้วทางด้านด็อกเตอร์เขาก็โดนพวกวิลฟอร์ดจับเอาไว้ได้วิลฟอร์ดบอกว่าเขาให้เวลา1นาทีไม่งั้นเขาจะยิงด็อกเตอร์ทิ้งและส่วนทางด้านคาร่าที่ได้ยินเรื่องของด็อกเตอร์เธอก็ถามว่าคนที่พวกคุณพูดถึงนี่ชื่อเอเมดบาวใช่ไหมทั้งสองคนนี้ก็บอกว่าใช่จากนั้นคาร่าเธอก็เลยดึงเบรกฉุกเฉินแล้วก็รีบวิ่งกลับไปหาด็อกเตอร์แล้วตอนนี้ก็ครบเวลา1นาทีวิลฟอร์ดเขาก็คิดจะยิงด็อกเตอร์ทิ้งมาร์ตี้ก็เลยต้องจำเป็นออกมาดวลปืนกับวิลฟอร์ดแต่ว่าเขาก็ไม่คิดจะสู้กับวิลฟอร์ดตั้งแต่แรกพอมาร์ตี้ถอดซองปืนของเขาออกมาทีนี้วิลฟอร์ดก็เลยตัดสินใจยิงมาร์ตี้ทิ้งแล้วพอเขาจะไปยิงมาร์ตี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งมาร์ตี้ก็ยังไม่ตายก็เลยเตะปืนของวิลฟอร์ดทิ้งแล้วพอวิลฟอร์ดต่อยท้องของมาร์ตี้เขาก็ไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่าที่ท้องของเขามีแผ่นเหล็กซ่อนเอาไว้จากนั้นมาร์ตี้ก็ต่อยวิลฟอร์ดจนเขาสลบแล้วก็ล้มลงไปโดนกองขี้ม้าแล้วพวกนายอำเภอก็มาถึงที่เมืองพอดีนายอำเภอก็ขอจับวิลฟอร์ดข้อหาปล้นรถม้าแล้วพอมาร์ตี้กับด็อกเตอร์ดูที่รูปตอนนี้ป้ายหลุมศพมันก็หายไปจากรูปพอทั้งสองคนได้ยินเสียงรถไฟทั้งคู่ก็จะรีบขี่ม้าไปที่รถไฟแล้วก่อนที่จะไปมาร์ตี้ก็มอบปืนของเขาให้กับซีมัสมาร์ตี้ก็บอกว่าอย่าลืมเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีด้วยจากนั้นทั้งสองคนก็รีบขี่ม้าไปหารถไฟและส่วนคาร่าเธอก็มาหาด็อกเตอร์ที่บ้านแล้วพอมาที่นี่เธอก็ไม่เห็นว่าด็อกเตอร์อยู่ที่บ้านที่เจอก็แค่โมเดลของ time machine ที่ด็อกเตอร์เคยเล่าให้ฟังและส่วนด็อกเตอร์กับมาร์ตี้ตอนนี้ทั้งสองคนก็ขี่ม้าตามรถไฟมาทันจากนั้นทั้งสองคนก็แอบขึ้นรถไฟมาได้สำเร็จและส่วนคาร่าเธอก็ขี่ม้าตามทั้งสองคนมาอีกทีหนึ่งแล้วมาร์ตี้กับด็อกเตอร์ทั้งสองคนก็รีบวิ่งไปที่หัวรถจักรทั้งสองคนต้องปล้นรถไฟให้ทันก่อนที่จะถึงทางแยกแล้วพอทั้งสองคนวิ่งมาถึงหัวรถไฟเขาก็สั่งให้คนขับรถไฟลงไปจากรถจากนั้นก็ให้มาร์ตี้ไปเปลี่ยนเส้นทางรถไฟแล้วก็ปลดตัวโบกี้รถไฟออกมาจากนั้นพอขับรถไฟมาถึง time machine ด็อกเตอร์ก็ให้มาร์ตี้ไปหยิบเชื้อเพลิงพิเศษที่เขาคิดขึ้นมาเชื้อเพลิงตัวนี้จะทำให้เผาไหม้ได้นานกว่าไม้แล้วก็ให้ความร้อนที่สูงกว่าไม้ด้วยและส่วนล้อของรถก็เปลี่ยนให้เป็นล้อแบบเดียวกับล้อของรถไฟแล้วพอทุกอย่างพร้อมด็อกเตอร์ก็ขับรถไฟดัน time machine ไปอีกทีหนึ่งและส่วนคาร่าเธอก็เพิ่งขี่ม้ามาถึงที่นี่จากนั้นด็อกเตอร์ก็บอกให้มาร์ตี้เปิดวงจรเวลาแล้วก็ตั้งเวลาปลายทางเป็นวันที่ 27 ตุลาปี 1985 ตอนนี้ความเร็วที่ทำได้ก็คือ 25 ไมล์ต่อชั่วโมงจากนั้นด็อกเตอร์ก็ใส่เชื้อเพลิงพิเศษของเขาลงไปในหม้อน้ำด็อกเตอร์ก็บอกให้มาร์ตี้คอยดูที่มาตรวัดหม้อน้ำด้วยถ้าเกิดว่าเชื้อเพลิงของเขาเผาไหม้จนหมดถ้าเกิดว่าเข็มชี้เกิน 2,000 แล้วความเร็วของรถยังไม่ถึง 88 ไมล์ต่อชั่วโมงภารกิจของเราก็จะถือว่าพลาดเพราะว่าหม้อน้ำของรถไฟจะระเบิดก่อนแล้วพอเชื้อเพลิงของด็อกเตอร์ทำงานความเร็วของรถมันก็เพิ่มขึ้นและส่วนคาร่าเธอก็เพิ่งโดดขึ้นรถไฟมาทันและส่วนทางด้านด็อกเตอร์เองเขาก็รีบหาทางกลับไปที่ time machine คาร่าเธอก็พยายามตะโกนเรียกด็อกเตอร์พอด็อกเตอร์หันมาเจอคาร่ามาร์ตี้ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นด็อกเตอร์ก็ตอนนี้คาร่าเธออยู่ที่หัวรถจักรเป็นเรื่องแล้วไงแล้วเธอจะมาทำไมที่นี่วะเนี่ยด็อกเตอร์บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับตัวคาร่าให้ไปกับเราด้วย มาร์ตี้ก็บอกว่าไม่ทันละเพราะว่าตอนนี้เลยจุดเปลี่ยนใจมาพอดีด็อกเตอร์ก็เรียกให้คาร่ารีบมาหาเขาเลยแล้วตอนนี้ความเร็วรถก็เกิน60ไมล์ต่อชั่วโมงคาร่าก็พยายามเดินมาหาด็อกเตอร์ซึ่งความเร็วตอนนี้ก็72ไมล์ต่อชั่วโมงแล้วแรงดันของหม้อน้ำก็เกือบจะถึงจุดอันตรายแล้วพอแรงดันถึง 2,000 หม้อน้ำของรถไฟก็ระเบิดทันทีความเร็วของรถก็เพิ่มขึ้นและส่วนด็อกเตอร์กับคาร่าทั้งสองคนก็เกือบตกรถไฟมาร์ตี้ก็เลยจะส่งบอร์ดจากโลกอนาคตไปให้ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เขาก็บอกว่าพร้อมและส่งบอร์ดมาได้เลยพอมาร์ตี้ส่งบอร์ดไปให้ด็อกเตอร์ก็รับได้พอดีจากนั้นด็อกเตอร์ก็สไลด์ตัวไปรับคาร่าแล้วพอด็อกเตอร์ช่วยคาร่าได้อ้าวด็อกเตอร์แล้วมึงจะลอยไปไหนนะและส่วน time machine ตอนนี้ก็วิ่งจนมาถึงหน้าผาและความเร็วตอนนี้ก็ใกล้ถึง88ไมล์ต่อชั่วโมงมาร์ตี้ก็รู้แล้วว่าด็อกเตอร์กลับมาไม่ทันเพราะงั้นเขาเลยต้องกลับไปที่ปัจจุบันคนเดียวแล้วพอ time machine กลับไปที่ปัจจุบันได้หัวรถไฟขบวนนี้ก็ต้องวิ่งตกหน้าผาและส่วนมาร์ตี้ที่กลับมาที่ปัจจุบัน time machine ของเขาก็มาค้างอยู่บนรางรถไฟซึ่งรถไฟในปัจจุบันก็วิ่งมาทางนี้พอดีมาร์ตี้ก็เลยต้องกระโดดหนีตายออกมาแล้ว time machine ที่ด็อกเตอร์สร้างขึ้นมาก็ถูกรถไฟชนจนเละมาร์ตี้เขาก็รู้แล้วว่าเขาจะกลับไปช่วยด็อกเตอร์ไม่ได้เพราะว่าในโลกนี้มีด็อกเตอร์แค่คนเดียวที่สร้าง time machine ขึ้นมาได้และแถมด็อกเตอร์คนนี้ก็ยังติดอยู่ในอดีตอีกพอมาร์ตี้กลับมาที่บ้านเขาก็เห็นว่าตอนนี้บ้านของเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมพ่อกับแม่ของเขาก็ยังเฟี้ยวเหมือนเดิมและส่วนลุงบีฟก็ยังกลายเป็นเด็กเช็ดรถเหมือนเดิมจากนั้นมาร์ตี้ก็รีบขับรถไปที่บ้านของเจนนิเฟอร์เขาก็เห็นว่าเธอยังนอนสลบอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมเจนนิเฟอร์เธอก็เล่าให้มาร์ตี้ฟังว่าเหมือนว่าเธอฝันอะไรแปลกๆสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับอนาคตเธอฝันว่ามาร์ตี้ถูกไล่ออกจากงานแล้วมาร์ตี้ก็ยังประสบอุบัติเหตุอีกจากนั้นก็มีแก๊งวัยรุ่นขับรถมาท้ามาร์ตี้แข่งรถแล้วคนที่มาท้าก็คือนีเดิลตอนแรกมาร์ตี้ก็บอกว่าไม่อยากแข่งพอนีเดิลด่าว่ามาร์ตี้ปอดแหกเหรอมาร์ตี้ก็เลยยอมรับคำท้าแล้วพอไฟเขียวขึ้นมามาร์ตี้ก็ไม่ได้คิดจะแข่งด้วยตั้งแต่แรกเขาก็ปล่อยให้นีเดิลแข่งไปแค่คนเดียวจากนั้นก็มีรถโรลส์รอยขับออกมาจากทางแยกพอดีมาร์ตี้เขาคิดว่าโชคดีนะเนี่ยที่ไม่ได้บ้าไปแข่งรถด้วยไม่งั้นรถของเขาคงไปชนกับโรลส์รอยแล้วแน่ๆเจนนิเฟอร์คิดว่าเหมือนกับความฝันของเธอเลยแล้วพอเธอหยิบกระดาษที่เป็นใบไล่ออกของมาร์ตี้จากโลกอนาคตมาดูข้อความที่มาร์ตี้ถูกไล่ออกมันก็หายไปจากนั้นมาร์ตี้ก็พาเจนนิเฟอร์กลับมาดูที่รางรถไฟอีกรอบหนึ่งแล้วอยู่ๆก็มีรถไฟขบวนหนึ่งโผล่มาที่นี่ด็อกเตอร์ก็เป็นคนขับรถไฟขบวนนี้มาเองด็อกเตอร์ก็ดัดแปลงรถไฟเป็น time machine อีกทีหนึ่งแล้วแถมเขายังพาคาร่ากับลูกๆมาที่นี่ด้วยมาร์ตี้ก็นึกว่าเขาจะไม่ได้เจอด็อกเตอร์ซะอีกด็อกเตอร์บอกว่าอย่าลืมดิว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์และเขาก็ต้องกลับมารับหมาของเขาไปด้วยแล้วที่สำคัญเขามีของขวัญมาให้มันก็คือรูปที่เขาถ่ายคู่กับมาร์ตี้เมื่อ100 ปีก่อนแล้วที่ด็อกเตอร์มาที่นี่ก็เพราะว่าเขาแค่อยากจะบอกมาร์ตี้ว่าเขาปลอดภัยดีแล้วก็มีความสุขดีด้วยแล้วก่อนที่ด็อกเตอร์จะกลับมาร์ตี้ก็ถามว่าด็อกเตอร์จะไปที่ไหนต่อด็อกเตอร์เขาก็บอกว่าไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นแหละจากนั้นด็อกเตอร์กับครอบครัวก็ขับ time machine ออกจากที่นี่แล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ donate เข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ